ใครเห็นก็อดสงสารไม่ได้ค่ะเจ้ากังฟูหมาพันธุ์ไทยผสมบางแก้วมีเนื้องอกห้อยตองแต่งตองแต่งเวลาเดินไปไหนก็ต้องลากไปตามพื้นแล้วน้ำหนักของเนื้องอกนี่มีถึงห้ากิโลกรัมเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพนี้เนี่ย มันห้อยตองแต่งอยู่แบบนี้ค่ะ
โอ้ย ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่มากห้ากิโลกรัมคุณพบเอก คือเจ้าตัวนี้นะคะชื่อว่าเจ้ากังฟูเป็นหมาเพศผู้ลายสีน้ำตาลขาวเป็นหมาพันธุ์ไทยผสมบางแก้วคือตรงใต้ท้องเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะ
โอ้โห คือขนาดนี้แทบจะเท่าลูกโบลิ่งแล้วอะ
เออแล้วเวลาน้องเขาเดินไปตรงไหนเนี่ยด้วยความที่มันมันห้อยลงมาค่ะมันก็ต้องลากไปกับพื้นแบบเนี้ยคนที่เขาพบเห็นก็อดจะสงสารอดเวทนาไม่ได้แต่น้องก็ยังดูต้อนรับแขกดีนะ
เออดูอารมณ์ดีเนาะ
เออดูอารมณ์ดีเนี่ยเห็นไหมคือกล้องก็ไปถ่ายก็เข้ามาเล่นกับตากล้องด้วยนะคะโอ้แต่อดสงสารไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมคือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะชื่อน้องกังฟูนะน้องเขาก็เดินอยู่ริมถนน สายยางซ้ายบางพระตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะทีนี้ป้าติ๋วอายุห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็นเจ้าของหมาเธอก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเจ้ากังฟูเนี่ยสายตามันเป็นมิตรไม่เคยกัดใครเลยส่วนก้อนเนื้องอกนั้นเจ้ากังฟูเป็นมานานกว่าสามปีแล้วทีแรกเนี่ยเป็นแค่ก้อนเล็กๆเองแต่ตอนนี้ลุกลามกลายเป็นก้อนใหญ่หนักประมาณห้ากิโลโดยก่อนหน้านี้ก็เคยไปพาพาไปหาหมอแล้วนะหมอก็บอกว่าไม่ต้องตัดทิ้งหรอกเพราะว่าถ้าเกิดตัดทิ้งเนี่ยเจ้ากังฟูอาจจะอันตรายได้ก็เลยต้องปล่อยไว้แบบนี้นะคะเพื่อยื้อชีวิตเจ้ากังฟูให้อยู่กับมนุษย์ให้นานที่สุดค่ะ
อืม ครับ
ไม่เคยกัดใครมันใจดีสามปีได้แล้วนะเข้าสามปีปีนี้แล้วมันมันทีแรกมันจะเป็นก้อนขนาดเนี้ย
แล้วหมอเขาว่าไง
ไม่ต้องไปตัดแล้วเพราะว่าถ้าตัดน่ะมันจะตายคามีดเลยค่ะบอกเนี้ยตายคามีดที่ตอน
อืมป้าติ๋วบอกว่าถ้าใครพอจะมีหนทางช่วยเหลือรักษาเจ้ากังฟูตนก็อยากจะให้เจ้ากังฟูเนี่ยได้รับการรักษาอยากให้มันหายเหมือนกันนะเพราะหากมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยได้รับการผ่าตัดหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะพอยื้อชีวิตเจ้ากังฟูไว้ได้นานขึ้นเพราะว่าเห็นสีหน้าแววตาของมันแล้วเนี่ยทุกคนก็อดสงสารไม่ได้นะ
อืม
คือมันมีก้อนห้อยต่องแต่งต่องแต่งอ่ะแต่มันก็ยังน่ารักอ่ะเป็นมิตรกับทุกคนนะนะคะทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้ค่ะฝากกดแชร์กันหน่อยหรือใครที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะไปพูดคุยกันได้ก็โทรมาสอบถามค่ะที่เบอร์นี้เลยนะคะเป็นเบอร์ของป้าติ๋ว
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก สาม สี่ สาม ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์โทรของป้าติ๋วเจ้าของของเจ้ากังฟู ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก สาม สี่ สาม ค่ะ
ครับ